สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องจะมาแนะนำครับ ใครเคยซื้อสินค้าที่ Shopee บ้างไหมครับ แล้วก็อยากทำรายได้จาก Shopee บ้างไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ ในการสมัครเชื่อมต่อ อ่า สองบัญชีนี้นะครับ คือหนึ่งเราต้องมีบัญชี Facebook นะครับ สองต่อมาคือเราต้องมีบัญชีของ Shopee Affiliate นะครับ อ่า โดยเฉพาะประเด็นที่สองเนี่ยคือเราต้องไปสมัคร Shopee Affiliate ก่อนนะครับ ใครที่มีบัญชี Shopee ซื้อของอยู่แล้วนะครับ มันจะมีเมนูครับที่เขาเรียกว่า Affiliate นะครับ เป็น partner ด้วยกันนะครับ เข้าไปสมัครตรงนั้นนะครับ สมัครให้ผ่านก่อน พอสมัครผ่านเสร็จแล้วปุ๊บ เราถึงจะมาเชื่อมโยงกันกับบัญชีของ Facebook ครับ นี่ถ่ายฟีดเล่นไปเนี่ย เห็นสินค้าที่เขาขึ้นมาขายใน Facebook เนี่ยเราอยากขายบ้างนะครับ หรือว่าบางทีเราซื้อมานะครับ กล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือของใช้ประจำบ้านเราที่เราคิดว่ามันดีอะนะครับ เพื่อนๆซื้อมาแล้วใช้แล้วมันดีนะครับ ก็อยากโพสต์ลงเพื่อหารายได้นะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันเอารูปของเราก็ได้นะ เราถ่ายรูปสินค้าที่เราซื้อมาใช้เนี่ย ลงเฟซโพสต์ลงเฟซก็ได้นะครับ แล้วก็เราใส่ลิงก์เข้าไป ลิงก์ตรงนั้นมันจะเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับ ก็มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว ทุกคนกล้ากดอยู่แล้ว เพราะว่าลิงก์ตัวนี้มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Shopee เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพนะ มันคนละลิงก์กันนะครับ มันจะลิงก์ไปหน้าของ Facebook ในการขายเอ่อลิงก์ไปหน้าของ Shopee ที่มีการขายของเลยนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมา เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาทำยังไงนะครับ แต่ผมจะข้ามขั้นตอนเรื่องของการสมัครของ Shopee Affiliate ไปนะครับ ผมจะมาที่ขั้นตอนการเชื่อมโยงสองบัญชีนี้เข้าด้วยกันเลยนะครับ ง่ายมาก ง่ายจริงๆ ไม่รู้จะบอกว่าง่ายยังไงแล้ว เดี๋ยวไปดูครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง Facebook กับโปรแกรม Shopee Affiliate นะครับ อันดับแรกเพื่อนๆต้องไปสมัคร Shopee Affiliate ก่อนนะครับ ไปสมัครใน Shopee ให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาเชื่อมต่อกับบัญชี Facebook นะครับ เราเข้ามาที่ขีดสามขีดนะครับ กดเข้ามานะครับที่ขีดสามขีดเราก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นก็คือกดไปตรงที่ปุ่มแดชบอร์ดมืออาชีพครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนลงมา มาหาที่เมนูการสร้างรายได้นะครับ เราก็จะมีเมนูย่อยการเป็น Partner Affiliate นะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ ก็จะเห็นเนี่ยโลโก้ Shopee นะครับ Affiliate ของ Shopee ค้นพบสินค้าใหม่ๆ จากแบรนด์ยอดนิยมด้วย Affiliate ของ Shopee อันนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับ มันถึงมี ติ๊กถูกสีเขียวคำว่าสมัครใช้งาน เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ กดเข้าไปเรื่อยจนจนจัดการบัญชีเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะย้อนกลับมาหน้านี้ให้เราเห็นว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไม่กดเข้าไปเพราะกดเข้าไปเดี๋ยวมันให้ยกเลิก <laughs> ขี้เกียจกดสมัครใหม่นะครับ อันนี้มาบอกเพื่อนๆเผื่อใครสนใจนะครับ
ครับ ก็จบขั้นตอนในการสมัครแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปสมัครดูนะครับ อาจจะปังปุริเย่ก็ได้นะครับ อาจจะได้ค่าขนมเป็นเดือนละหมื่นเดือนละแสนก็ได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ